สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูฝนและกิจกรรมสนุกๆที่ครูฝนได้นำมาฝากด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมมีชื่อว่า ดอกไม้บานนั่นเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่บูรณาการระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กอยากเห็นหน้าตาของดอกไม้ของครูฝนหรือเปล่าคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูดอกไม้กันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างดอกไม้ของครูฝนนั่นเอง เด็กๆดูนะคะ มีทั้งสองแบบเลย ทั้งแบบที่หนึ่งคือดอกไม้ชั้นเดียวแบบนี้ และแบบที่สองคือดอกไม้สองชั้นแบบนี้นะคะ นี่เด็กๆสังเกตดูนะคะ ก็จะมีดอกไม้สองชั้นอ่าเด็กๆลองดูสิคะว่าดอกไม้ของครูฝนเนี่ยทำมาจากอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกกระดาษนั่นเองเก่งมากๆ แต่เอ๊ะเด็กๆอยากทราบหรือเปล่าคะว่า ดอกไม้ของคุณครูฝนเนี่ยจะบานได้อย่างไรนะ นี่มีหนึ่งชั้นแบบนี้ มีสองชั้นแบบนี้จะบานได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำดอกไม้นะคะ ขั้นที่หนึ่งเราจะออกแบบและวาดดอกไม้กันค่ะ เด็กสามารถออกแบบและวาดดอกไม้ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ และขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากที่เราวาดภาพและระบายสีดอกไม้ของเราเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดกันค่ะเด็กๆ โดยใช้กรรไกรนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการพับดอกไม้ค่ะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ โดยเราจะพับกลีบเข้าทีละกลีบนะคะ กลีบแรกเข้าไปอย่างนี้ อ่ากลีบที่สองรูดเบาๆนะคะ ไม่ต้องรูดแรงมาก ขั้นที่สาม อ่า แล้วก็ต่อไปขั้นที่สี่ ต่อไปกลีบที่ห้า อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปพับกลีบเล็กด้วยนะคะ ได้ประมาณนี้ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำกลีบเล็กเข้าไปติดในกลีบใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะทากาว ทากาวก่อนทีนี้เราใช้เป็นกาวแท่งแบบนี้จะสะดวกนะคะเด็กๆ แต่ถ้าไม่มีกาวแท่งไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถใช้กาวชนิดอื่นได้ค่ะ ชึบ นี่ จากนั้นเราก็พับกลับมาเหมือนเดิม ขั้นตอนที่สี่นะคะ จะเป็นขั้นตอนของการนำดอกไม้ไปลงไว้ในกะละมังดูค่ะ ดูซิว่าดอกไม้ที่คุณครูฝนเตรียมไว้เนี่ย จะบานออกมาอย่างที่คุณครูฝนบอกเด็กๆหรือเปล่านะ เด็กๆเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้สิคะ หนึ่งสองสาม วู้ ว้าวเด็กๆ ดูสิคะ ว้าว
เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมดอกไม้จึงบาน เพราะว่าเวลาที่เราเอาดอกไม้ไปวางไว้ในน้ำ น้ำจะซึมผ่านช่องพับของกระดาษระหว่างกลีบดอกไม้ และซึมผ่านรูพรุนๆของกระดาษ ทำให้เกิดแรงผลัก ที่ผลักกลีบของดอกไม้ให้บานออกนั่นเอง ว้าว สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดอกไม้บานนี่เลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันใช่ไหมคะ คุณครูฝนก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะ enjoy ไปกับการทำกิจกรรมดอกไม้บานของคุณครูฝนนะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย